เด่นแสนบน เก้า ศูนย์ ห้า เด่นหมื่นบน ศูนย์ หนึ่ง หก เด่นพันบน สี่ ศูนย์ สาม เด่นร้อยบน หนึ่ง หก สี่ เด่นสิบบน หนึ่ง เก้า ห้า เด่นหน่วยบน เก้า ศูนย์ สอง ก็จำนวนสูตรที่เป็นเลขดับนะจำนวนครั้ง หนึ่งร้อยสิบหก ครั้งหรือ หนึ่งร้อยสิบหก งวดนะมันยังน้อยนะต้องรอ อ่ารอหนึ่งร้อยเจ็ดสิบงวดครับแล้วค่อยซื้อตามนะก็ เอาไปเล่นแบบสิบประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าใครคันมือมีเงิน เหลือทิ้งเหลือขว้างก็เอาไปเล่นดูได้นะครับแต่ <laughs> ส่วนใหญ่มันก็ไม่ถูกนะเพื่อนๆรอลองดูคลิปย้อนหลังได้นะมัน มันก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะ